เพราะว่ามันเป็นขนมเปี๊ยะโบราณ แต่เราต้องการจับกลุ่มลูกค้าทุกๆกลุ่มทำให้เด็กวัยรุ่น คนอายุเยอะเข้ามาในร้านทำยังไงก็ได้ให้มันมีความโมเดิร์น มีความมินิมอลมากๆ ออนนะคะ กนกกันมาธุรพรค่ะ เป็นกรรมการผู้จัดการนะคะ บริษัทสิงหาฟู้ดอินดัสทรีประเทศไทยจำกัดค่ะ อย่างถ้าเป็นพวกตัวทุเรียนอย่างเงี้ยก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าต่างชาติ พวกคนจีนอะไรพวกนี้ก็จะชอบซื้อที่กัมพูชาที่เวียดนามตัวนี้ทุเรียนขายดีค่ะ และถ้าเป็นเด็กๆก็จะเป็นพวกลาวาไข่เค็มลาวาช็อกโกแลตลาวาโอวัลติน คนที่เหมือนกับว่าชอบทานโปรตีนเยอะๆ แล้วก็ห่วงกลัวอ้วนหรืออะไรเงี้ยก็จะชอบทานไผ่หมูแดงของเราค่ะ ตอนนี้ออนมีการ renovate ร้านเป็น new model ใหม่ขึ้นมานะคะ ซึ่งสาขาแรกก็คือเป็นสาขาเจริญกรุง สาขานี้ค่ะก็จะมีการอบพายสดหน้าร้านเลย เราทำตรงนี้เพราะว่าเรารู้สึกว่าพายเนี่ยมันต้องทานร้อนๆเนาะ และลูกค้าสมัยนี้ชอบทำคอนเทนต์ ชอบถ่ายรูป ชอบถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยค่ะ และถ้าเราอ่ะมีคนที่มาห่อพายอบสดอยู่หน้าร้าน ลูกค้าอาจจะมีการถ่ายคอนเทนต์ ซึ่งเราก็หาประโยชน์จากตรงนี้ได้ ลูกค้าถ่ายออกไปทำให้มีคนรู้จักเรามากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ และข้อดีของมันก็คือถ้าเราอบสดใหม่อย่างเงี้ย พายมันก็จะมีความกรอบความหอมอย่างเงี้ยค่ะ